ilmu komputer bahasa Thai วิทยาการคอมพิวเตอร์ภาษาไทยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์สิสเต็มโอ per a t i ระบบปฏิบัติการโปรแกรมเว็บเว็บเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตสิทูสเว็บเว็บไซ สุร <Sur> e ิอีเมลแอนิมชันแอนิเมชันอัลกริทึมขั้นตอนวิธีภาษาพีมโรแกรมมันภาษาโปรแกรม ภาษาเมชินรหัสเครื่องคอมไพเลอร์คอมไพเลอร์จาริงันคอมพิวเตอร์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ปลาเดนเซิร์ฟเวอร์ พังค์กล <Software. S 2> ันดัตตาฐานข้อมูลป e ั a n g k กระสฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ป e ั a n g k ลูนัตซอฟต์แวร์มิโครโปรเซสเซอร์มโครโปรเซสเซอร์ tetikus mau keyboard tangtan akara monitor komputer jpoaap pencetak krueng pim jagram liu Klopidis, virus komputer, virus komputer, perangkat lunak antivirus, program pengganti virus, program komputer, program komputer, realitas virtual. ความเป็นจริงเสมือน lupa lupacribe Channel kami อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา